ก็สวัสดีลูกค้านะครับ พอดีผมวันนี้มาเช็คเครื่องและจะส่งเครื่องให้ลูกค้าเนาะก็วันนี้มีอยู่ 3 เครื่องนะครับพอดีผมจะมาเรียนแจ้งให้ลูกค้านะครับ พอดีมีลูกค้าหลายท่านนะครับ ที่ติดต่อเข้ามาใน TikTok หรือว่าในข้อความทุกทางเลยนะครับ พอดีมีลูกค้าหลายท่านนะครับ ติดต่อเข้ามาสอบถามเรื่องอะไหล่นะครับผมจะต้องเรียนแจ้งอย่างนี้ก่อนว่า ลูกค้าที่ไม่ได้สั่งซื้อสินค้ากับทางร้านมานะครับทางร้านไปนะครับนะ แล้วเป็นสินค้าที่เป็นรูปแบบเดียวกันนะครับ คล้ายๆกันนะครับ เวลามาหาอะไหล่ที่ร้านค้านะครับ แล้วมาสอบถามที่ร้านเหมือนที่ร้านไม่อยากหาอะไหล่ให้เนาะไม่ใช่นะครับ คืออะไหล่นะครับ ในรูปแบบข้างนอกก็เหมือนกันนะครับ แต่ผมต้องแจ้งก่อนว่าข้างในนะครับนะไอ้พวกสเปคเนี่ยอะไหล่มันไม่เหมือนกันนะครับ บางทีมันจะมีตัวเล็กตัวใหญ่นะครับนะ ก็คือหลาย ๆ อย่างไม่ว่าจะเป็นตัวน็อตตัวแกนตัวอะไรอย่างเงี้ยมันหลายอย่างนะครับนะ ก็เลยเวลาลูกค้ามาหาอะไหล่กับทางร้านเนี่ย ถ้าลูกค้าไม่ได้สั่งเครื่องที่ร้านไปอ่ะ ลูกค้าไม่สามารถติดต่อหรือว่าหาโรงงานที่ลูกค้าเนี่ยสั่งเครื่องมาได้นะครับนะ ผมก็ต้องแนะนำให้ลูกค้ากลับไปสอบถามที่ร้านค้าที่ตัวเองซื้อมานะครับนะ ไม่ใช่ว่าลูกค้าไม่ได้ซื้อเครื่องที่ผมแล้วผมไม่อยากหาให้นะครับ แต่คือผมมันอะไหล่มันเทียบใส่กันไม่ได้จริงๆ เพราะว่าตัวรูปลักษณ์ภายนอกอ่ะมันเหมือนกันแต่คือถ้าลูกค้าไม่ได้สั่งที่ร้านไปอ่ะ ร้านก็ไม่ทราบว่าสเปคข้างในอ่ะมันตัวแกนมันตัวเล็กตัวใหญ่นะครับนะ ก็เลยทำให้ ทางร้านเนี่ยไม่สามารถจะจัดหาให้ได้นะครับนะ บางทีนะครับลูกค้าไปได้จากร้านอื่นมาแล้วมาเทียบกับที่ร้านเนี่ยถ้าตัวไหนใส่ได้ร้านก็พยายามที่จะหาให้นะครับนะ อันนี้ต้องเรียนแจ้งให้ลูกค้าอย่างนี้ก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าทางร้านไม่อยากหาอะไรให้นะครับนะเผื่อลูกค้าเข้าใจผิดเนาะก็เลยว่าถ้าเป็นไปได้นะครับนะ ก็อยากให้ทางลูกค้าเนี่ยสอบถามที่ร้านก่อนนะครับนะ เพราะว่าที่ร้านเนี่ยบางทีอ่ะ ตัวพวกเครื่องพวกนี้ราคาแต่ละร้านมันไม่เท่ากันนะครับ อันนี้เข้าใจเนาะแต่คือถ้าสมมติสั่งซื้อจากทางร้านน่ะทางร้านน่ะก็คือกล้าการันตีว่ามีอะไหล่ให้นะครับนะ ก็มีอะไหล่ให้ทุกชิ้น ทีเนี้ยแล้วก็ ถ้าเป็นพวกอะไหล่เนี่ย ร้านค้าก็จะมีส่วนลดให้ตลอดชีพเลยนะครับนะพวกบายพวกอะไรเงี้ยนะก็คือไม่ใช่ว่าลูกค้าสั่งไปแล้วนะครับ ต้องเอาเครื่องทิ้งนะครับ ถ้าอย่างสมมติบายเสียนะครับ แกนเสียลูกปืนนั่นนี่เสีย ลูกค้าหาอะไรไม่ได้ก็ใช้งานไม่ได้นะครับ เครื่องนะก็คือต้องทิ้งเลยนะครับนะ ก็คือใช้ได้แค่รอบแรกที่ลูกค้าซื้อไปที่ยังอะไหล่มันยังดีอยู่นะครับ ก็ อยากให้ลูกค้าเข้าใจจุดนี้นะครับนะ ก็วันนี้ก็มาแจ้งให้ลูกค้าทราบประมาณนี้นะครับนะ ยังไงสอบถามมาได้นะครับ ตัวเครื่องบดอาหารปลาอาหารเม็ดนะครับข้าวโพดนะครับนะ พวกนี้นะครับที่เป็นเม็ดเนี่ยบดได้แทบทุกอย่างเลยนะครับ ก็วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ยังไงฝากด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อที่ร้านมาได้เลยนะครับครับผมสวัสดีครับ